นี่แล้วก็ตัวไฮไลท์ของเขาก็คือตัวเจ้าปูนั่นเองค่ะ ปูเนี่ยก็จะต้องแกะกระดองมาก่อน แบบนี้ค่ะ แล้วก็เอามาวาง แล้วก็ หั่นลงไป สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Pinkplayroom อีกครั้งนะคะ วันนี้ของเล่นที่จะนำมารีวิวก็คือ ชุดนี้เลยค่ะ เซตอาหารจำลองนะคะ สามารถที่จะใช้สอนสีสอนคำศัพท์ แล้วก็เล่นบทบาทสมมุติกับเด็กๆได้ด้วยค่ะ รายละเอียดรีวิวจะเป็นยังไงไปติดตามกันเลยค่ะ โดยชุดอาหารชุดพิเศษชุดนี้นะคะ มีความพิเศษก็คือตัวผักและผลไม้จะไม่เหมือนอันอื่นที่มันสามารถที่จะหั่นได้อย่างเดียวแต่ชุดนี้เนี่ยสามารถที่จะปลอกเปลือกได้ด้วยนะคะ แบบนี้อย่างตัวข้าวโพดแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะเอาออกมาให้ดูนะคะ ชุดอาหารเนี่ยจะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 แล้วก็ 15 จะเป็นตัวถาดตัวนี้นะคะ รายละเอียดนะคะของเล่นเนี่ย อย่างเช่นตัวข้าวโพดนะคะ จะเป็นแบบปอกเปลือกได้แบบนี้เลยค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เล่นปอกเปลือกได้ อย่างตัวกล้วยแบบนี้นะคะ ก็นำมาปอกเปลือกแบบนี้ค่ะ ส่วน ตัวถั่วลันเตานะคะ สามารถปอกออกมาได้เป็นแบบนี้ แล้วก็อันนี้ก็หยิบออกมาได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวผักกาดขาวค่ะ ก็จะแกะออกมาเป็นใบแบบนี้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไข่ไก่ แบบนี้ค่ะ อาจจะใช้ให้เด็กๆใช้มีดก็ได้นะคะ แบบนี้ แล้วก็ หั่นลงไป โดยตรงนี้นะคะของเล่นเขาจะเป็นแบบตีนตุ๊กแกค่ะ เวลาหั่นเนี่ยก็จะมี อารมณ์ความรู้สึกนะคะว่า มันกำลังหั่นเหมือนหั่นของจริงๆอยู่ อันนี้ก็จะเป็นส้มนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็สอนสับได้นะคะ orange แบบนี้ จะเป็นกลีบส้มแบบนี้ค่ะ นี่แล้วก็ตัวไฮไลท์ของเขาก็คือตัวเจ้าปูนั่นเองค่ะ ปูเนี่ยก็จะต้องแกะกระดองมาก่อน แบบนี้ค่ะ แล้วก็เอามาวาง แล้วก็ หั่นลงไป แบบนี้นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะมี ช้อนส้อม แล้วก็จานมีดมาให้ด้วยค่ะ เตรียมพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะคะ นอกจากสอนลูกเรื่องชนิดของอาหารแล้วสอนวิธีการใช้มีดแล้วเนี่ย ประโยชน์ของตัวชุดหั่นผักผลไม้ก็คือการสอนเล่นบทบาทสมมุติค่ะ การเล่นบทบาทสมมุติเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด2แบบใหญ่ๆนะคะ ก็คือ การเล่นคนเดียวกับการเล่นกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ถ้าเกิดว่าแบบแรกนะคะ เด็กๆก็จะสร้างจินตนาการและสวมบทบาทสมมุติของตนเอง สร้างขึ้นในจินตนาการขึ้นมาค่ะ และแบบที่2นะคะ เล่นบทบาทสมมุติกับผู้อื่น เช่น คุณพ่อคุณแม่สมมุติ อันนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ให้คุณลูกเนี่ยอาจจะเล่นเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็ได้ค่ะ ที่จะขายผักผลไม้นะคะ หรือว่าเป็นพ่อครัวหรือแม่ครัวก็ได้ ที่จะทำอาหารให้กินในวันนี้นะคะ โดยประโยชน์ของการเล่นบทบาทสมมุติเนี่ย อันที่1เลยก็คือ ส่งเสริมทางด้านความจำ เพราะว่าเด็กๆก็ต้องจำมาว่า บทบาทของพ่อค้าแม่ค้าเป็นยังไง หรือว่าบทบาทของพ่อครัวแม่ครัวเป็นยังไงนะคะ อันที่2ก็คือเสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์นะคะ โดยเด็กๆจะต้องจินตนาการว่าวันนี้เนี่ยจะมีเหตุการณ์อะไรเข้ามาที่ร้านของเราหรือเปล่านะ สมมุติถ้าเราเปิดร้านอาหารใช่ไหมคะ เราจะทำเมนูอะไรหรือว่าลูกค้าจะสั่งเมนูอะไรนะคะ แล้วก็ช่วยส่งเสริมทักษะทางด้านภาษาด้วยนะคะ แล้วก็อันที่4คือส่งเสริมทางด้านอารมณ์ความรู้สึกค่ะ เวลาเด็กๆเล่นไปเนี่ยเขาก็จะมีอารมณ์ดีใจเสียใจมีความสุขตื่นเต้นโกรธหรือว่าเศร้านะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ใช้โอกาสนี้ค่ะในการเล่นกับลูกเนี่ยในการสะท้อนอารมณ์ต่างๆของลูกได้ค่ะ อันสุดท้ายนะคะคืออันที่5ทักษะทางด้านสังคมค่ะ อย่างเช่นถ้ามีพี่น้องนะคะ หรือเล่นกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ลองแบ่งหน้าที่กันดูค่ะว่าใครจะเป็นคนขาย ใครจะเป็นคนทำครัว หรือว่าใครจะเป็นคนจดออเดอร์นะคะ นี่ก็จะเป็นประโยชน์ของชุดหั่นผักนะคะ ชุดอาหารจำลองชุดนี้ค่ะ สามารถประยุกต์เล่นได้หลายอย่างเลยค่ะ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวชุดอาหารจำลองแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดสิ่งดีๆในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ